สวัสดีครับในคลิปนี้ครับก็จะเป็นระบบ ใบเสนอราคาออนไลน์นะครับหรือว่าจะเป็นใบเสนอราคาแบบออฟไลน์ก็ได้แล้วแต่จะนำไปใช้งานแบบไหนนะครับ สำหรับคนที่อยากจะซื้อโค้ดซื้อระบบพูดคุยกันเขียนโปรแกรมนะครับ ก็สามารถแอด Line@ ใต้ล่างคลิปเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวเข้ามาดูตัวระบบกันดีกว่า ก็ล็อกอินผู้ใช้งานเข้ามานะครับก็กรอก username password นะครับ พอเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมีแค่นี้เลยนะครับสั้นๆง่ายๆเพราะว่าเป็นการสร้างใบเสนอราคานะครับ หน้าแรกก็จะเป็นแดชบอร์ดธรรมดาครับทั่วๆไปไม่มีอะไร ต่อมานะครับก็จะเป็นใบเสนอราคา ครับใบเสนอราคานะครับแล้วก็จะมี ลูกค้าแล้วก็สินค้านะครับ สมมติว่าผมไปจัดการสินค้าก่อนแล้วกันผมเพิ่มสินค้านะครับ ตัวนี้จะมีหมวดหมู่ด้วยนะครับหมวดหมู่สินค้าแล้วก็เพิ่มสินค้า สมมติว่าผมเพิ่มหมวดหมู่ใหม่ก็ได้นะครับก็เป็น เครื่องเขียน นะครับกดบันทึกครับก็เป็นหมวดหมู่ใหม่ครับเครื่องเขียน ต่อมาเราเพิ่มสินค้าใหม่ครับ สมมติว่าเป็น EE 001นะครับเป็น ดินสอ 2B ครับ หมวดหมู่เป็นอะไรครับเป็นเครื่องเขียนนะครับ หน่วยนับเป็น แท่ง ขาย10ต้นทุน8บาท ในคลังมีทั้งหมด 5,000 อัน กดบันทึก ใช่ไหมครับก็จะเข้ามาในระบบแล้วนะครับดินสอ 2B หมวดหมู่เครื่องเขียนนะครับ ต่อมามาลูกค้าบ้างครับ สร้างลูกค้าขึ้นมานะครับเช่น โรงเรียน กุ๊กกุ๊กไก่ครับ ชื่อผู้ติดต่อคือ ครูกุ๊ก นะครับ ครูกุ๊กไก่ เลขจำตัวเวช4 4ครับเอามั่วๆไปนะครับ ต่อมาที่อยู่คือ 88/999 ถนนสุขุมวิท อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรีนะครับ สมมติว่ากรอกไปให้หมดนะครับเรียบร้อย ใส่อีเมลเข้าไป สถานะคือใช้งานนะครับกดบันทึก ก็ได้ชื่อบริษัท อะไรเรียบร้อยครับต่อมาก็มาสร้างใบเสนอราคาเลย นะครับ ก็กด สร้างใบเสนอราคาใหม่ นะครับเลือกลูกค้าครับ โรงเรียนกุ๊กกุ๊กไก่ ผู้ติดต่อคือครูกุ๊กไก่ เลือก template ครับก็เลือกเป็น template มาตรฐานครับจริงๆแล้วเรามีหลาย template นะครับให้เราเลือกใช้ เผื่อลูกค้าจะมีใบเสนอราคาที่แตกต่างกันครับแต่เราใช้ template อันนี้ครับ template มาตรฐานอันเดียว ต่อมาเงื่อนไขและตกลงแล้วแต่ครับเราจะเปลี่ยนหรือเปล่า ถ้าเปลี่ยนก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับหมายเหตุจะใส่หรือเปล่า ครับไม่ใส่ก็ไม่ต้องใส่เลยก็ได้ ส่วนลดมีไหม VAT มีไหมนะครับ นะก็ใส่เรียบร้อยครับ ต่อมาเพิ่มรายการครับ ใส่ดินสอครับ สมมติว่าทั้งหมด 500 แท่ง นะครับ ก็ขึ้น 5,000 บาท VAT 7%นะครับสมมติว่า VAT เหลือ 3% มันก็หักไป สมมติว่ามีส่วนลดด้วย 5% สมมติว่าเราตามนี้นะ ส่วนลด 5% มี VAT 7%สุทธิเท่านี้ครับ ต่อมาก็กดบันทึก ใบเสนอราคาครับ บันทึกเรียบร้อยแล้ว มันก็จะขึ้น ให้พิมพ์ หรือว่าแก้ไข หรือว่ากลับไปหน้าใบเสนอราคา สมมติว่าผมกลับไปที่หน้าใบเสนอราคานะครับ เห็นไหมมันก็ขึ้นมาแบบนี้ พอเสร็จแล้วเนี่ย เราก็พิมพ์ใบเสนอราคาเลยนะครับ ก็กดพิมพ์ใบเสนอราคา เห็นไหมมันก็ขึ้นมาครับ ชื่อบริษัทเรา ชื่อบริษัทอะไร ใบเสนอราคาอะไร เห็นไหมขึ้นมาแบบนี้แล้ว เห็นไหมเราย่อหน้าหน่อย เห็นไหมก็จะเป็น 1 A4 แล้ว เห็นไหมเป็น 1 A4 เราจะใช้อันนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะพิมพ์ หรือว่าจะดาวน์โหลดเป็น PDF ถ้าดาวน์โหลด PDF จะเป็นอีกแบบหนึ่ง นะครับ ก็กดดาวน์โหลด PDF นะครับ เห็นไหมผมก็ดาวน์โหลด PDF แล้ว นี่เป็นไฟล์ PDF นะครับ เห็นไหม ก็เป็นใบเสนอราคาแบบไฟล์ PDF ขึ้นมาแบบนี้ นี่ฮะ เรียบร้อย โอเคอันนี้ผมก็กลับนะครับ ก็ เราขยายหน้าจอก่อนนี่ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับ ตัวระบบทำใบเสนอราคาออนไลน์นะครับ หรือว่าจะเป็นออฟไลน์ก็ได้ แล้วแต่เราจะใช้แบบไหนนะครับ ใช้แบบออนไลน์ก็ใครๆก็ทำได้ที่ไหนก็ได้ ถ้าใช้แบบออฟไลน์ก็ใช้ที่เครื่องที่บริษัทเครื่องใดเครื่องหนึ่งเครื่องเดียวเอาประมาณนั้นนะครับ ถ้าสนใจตัวระบบเนี่ยก็ สั่งซื้อก็ได้นะครับ ก็แอด Line@ ใต้ล่างคลิปมาได้เลยครับ อาจจะให้เขียนใหม่ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นอาจจะเป็นตัวแค่ตัวโมเดลให้ดูเฉยๆนะครับ